สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงชนิดและสายของเยอรมันเชฟเพิร์ดนะครับผม ความแตกต่างของเยอรมันเชฟเพิร์ดนะครับหลากหลายสายเลือด และหลากหลายวัตถุประสงค์ในการพัฒนาสายพันธุ์นะครับผม สายที่หนึ่งนะครับผมเยอรมันเชฟเพิร์ดในอดีตนะครับผม รูปนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงลักษณะของเยอรมันเชฟเพิร์ดในอดีต ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกับเยอรมันเชฟเพิร์ดในปัจจุบันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยจะเห็นว่ารูปร่างเพียวๆ มุมขาไม่เยอะนะฮะ ดูลักษณะมีความคล่องแคล่วเหมือนเป็นนักกีฬานะครับผม เพราะว่าเป็นโครงสร้างร่างกายที่ให้ประสิทธิภาพในการทำงานสูง สามารถทำงานได้นาน วิ่งได้ทนนะครับ ยุคนั้นจะพยายามที่จะควบคุมไม่เพาะพันธุ์สุนัขที่รูปร่างใหญ่เกินไปนะครับผม และมีน้ำหนักตัวมาก เนื่องจากจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานความคล่องแคล่ว ความไวของสุนัขลดน้อยลงนะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบให้ breeder รุ่นต่อมาได้ศึกษาพัฒนาสุนัขให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม สายที่สองนะครับผมคือเยอรมันเชฟเพิร์ดสายประกวดนะครับผมหรือสายเยอรมันตะวันตกนะครับ สุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดจากเยอรมันตะวันตกหรือสายประกวดนะฮะเป็นสายที่ได้รับความนิยมทั่วโลกนะครับผมเป็นลักษณะของเยอรมันเชฟเพิร์ดที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยและนึกถึงเวลาที่ได้ยินคำว่าเยอรมันเชฟเพิร์ด สุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดสายนี้เป็นสายที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับผมสาเหตุที่สายนี้เป็นที่นิยมมากก็เนื่องจากนะครับผมมีความสามารถและยังสามารถใช้งานได้หลากหลาย เช่นนะฮะเอาไว้เลี้ยงเล่น เป็นเพื่อน เป็นสุนัขต้อนแกะ และเป็นสุนัขเฝ้ายามนะฮะเป็นสุนัขนำทาง เป็นสุนัขกู้ภัย เป็นสุนัขช่วยเหลือเยอรมันเชฟเพิร์ดสายนี้เป็นสุนัขที่มีลักษณะถูกต้อง และสามารถเข้าประกวดได้ตามเงื่อนไขของ เอส วี นะครับผม ทั้งในการประกวดประเภทสวยงาม การประกวดอารักขา และเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม เยอรมันเชฟเพิร์ดสายนี้จะมีขนเป็นสีน้ำตาลเข้มและสีดำ มีท่าเดินที่สง่าผ่าเผย ก้าวยาว เดินขาหลังเหยียดตรงนะครับผม และลอยไปในอากาศยามย่างก้าวนะครับผม ข้อเสียของสายนี้คือ เส้นหลังมันลาดเกินไปนะครับผม สายที่สามนะครับผมเป็นเยอรมันเชฟเพิร์ดสายใช้งานนะครับ สุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดสายใช้งานนะครับ ถูกเพาะพันธุ์เพื่อจุดประสงค์หลักคือ เพื่อทำงานร่วมกับคน เยอรมันเชฟเพิร์ดสายใช้งานยังแตกแขนงออกไปอีกหลายสายนะครับผม จุดเด่นของสุนัขชนิดนี้คือ ความสามารถในการทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้ดี มีความอดทน และสามารถทำงานภายใต้สภาวะที่กดดันสูง สุนัขสายใช้งานอาจจะไม่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามเหมือนสายประกวดนะครับแต่เพราะว่าสุนัขสายพันธุ์นี้ถูกพัฒนาโดยเน้นเรื่องประสิทธิภาพของการทำงานมากกว่าความสวยงามนะครับ สายที่สี่นะครับผมเป็นเยอรมันเชฟเพิร์ดสายเยอรมันตะวันออกนะครับ เยอรมันเชฟเพิร์ดสายตะวันออกนะครับผมเป็นสายที่มีความโดดเด่นและแตกต่างอีกสายหนึ่งนะครับผมแต่ไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักนะฮะเนื่องจากนะครับสุนัขสายพันธุ์นี้นะครับถูกพัฒนาจากเยอรมันเชฟเพิร์ดที่หลงเหลืออยู่ในประเทศเยอรมันตะวันออกนะครับผมในสมัยที่เยอรมันยังแยกออกเป็นสองประเทศนะฮะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมตั้งแต่ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า สุนัขสายนี้จะมีความแข็งแรง มีรูปร่างผอม ร่างกายมีกล้ามเนื้อที่แสดงให้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะฮะ มีโครงกระดูกแข็งแรง และมีขนาดศีรษะใหญ่นะครับ สีขนจะค่อนข้างเข้มกว่าสายประกวดจากเยอรมันตะวันตก และมีมุมขาน้อยกว่านะครับ สายที่ห้านะครับ เป็นสุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดสายเช็กนะครับผม สุนัขสายนี้เป็นอีกสายที่มีลักษณะโดดเด่นนะฮะ เป็นสายที่พัฒนามาจากเยอรมันเชฟเพิร์ดสายเยอรมันตะวันออก เพื่อเอาไว้ใช้งานในการป้องกันชายแดนของเช็ก ในยุคสมัยที่เช็กยังเป็นสังคมนิยมอยู่นะครับผม ซึ่งสายเช็กนั้นถูกพัฒนาเพาะพันธุ์โดยทหารตระเวนชายแดนนะครับผม โดยการคัดเลือกสุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดตะวันออกมาเพื่อเพาะพันธุ์นะครับ จากนั้นมาทำให้เกิดการพัฒนาและได้สุนัขที่มีความกล้าหาญและมีความสามารถในการทำงานที่เป็นเลิศ มีโครงกระดูกใหญ่และมีสีขนเข้ม สายที่หกนะครับผมเป็นสุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดสายอังกฤษนะครับ คนอังกฤษนะครับเรียกเยอรมันเชฟเพิร์ดว่าอัลเซเชียนนะครับตามแหล่งกำเนิดที่มีการพัฒนาสุนัขสายนี้ นั่นคือที่ชายแดนระหว่างเมือง สุนัขสายนี้นะครับมีลักษณะและโครงสร้างแตกต่างจากสายประกวดจากเยอรมันตะวันตกอย่างชัดเจนนะครับ และถูกพัฒนาจากสุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดสายเก่าที่ถูกนำมาใช้ในอังกฤษหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม สายที่เจ็ด สุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดสายอเมริกาเหนือนะครับ สุนัขสายนี้มีความแตกต่างกับเชฟเพิร์ดสายอื่นอย่างชัดเจนนะครับผม สุนัขสายนี้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในอเมริกาเหนือ ตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมจนถึงปัจจุบัน สุนัขสายนี้มีเส้นหลังโค้งลาดมาก และมีมุมขาหลังที่เยอะมากๆนะครับผม รวมถึงลำตัวที่ยาวกว่าสายอื่นๆ สืบเนื่องมาจากการพัฒนาโดยการนำสุนัขสายพันธุ์ที่มีเลือดชิดกัน และมีบรรพบุรุษร่วมกันมาผสมกันเพื่อให้ได้ลูกสุนัขที่มีลักษณะนี้นะครับผม ถึงแม้สุนัขสายนี้จะได้รับความนิยมในอเมริกาเหนือ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมจากประเทศอื่นๆ เนื่องจากสุนัขมีลักษณะสรีระที่แปะออกไป โดยเฉพาะในส่วนขาหลังที่ลาดลงและมีมุมขาเยอะจนเกินไปนะครับ จนทำให้ความสามารถในการทำงานลดลง เช่นนะครับ กระโดดลำบาก และวิ่งได้ช้าลง ถึงแม้ว่าสุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดสายนี้นะครับจะมีมุมขาเยอะแต่ว่าผลเอ็กซเรย์ข้อสะโพกยังออกมาปกติดี แต่อย่างไรก็ตาม สุนัขลักษณะนี้ไม่เป็นที่ถูกใจของกรรมการจากประเทศอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่จะมีจิตประสาทที่ดี ไม่ค่อยมีปัญหาด้านพฤติกรรมนะครับ สายที่แปดนะครับ สุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดอเมริกาสายประกวดนะครับผม นั่นก็คือสายเก่านะครับผม สุนัขสายนี้คือสุนัขที่มีต้นตระกูลเดียวกันกับสุนัขในข้อเจ็ด แต่เป็นสุนัขที่เพาะพันธุ์ในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สุนัขอเมริกาเหนือสายเก่าจะมีมุมขาที่ไม่เยอะเท่าปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันมีสุนัขสายนี้แทบไม่เหลืออยู่แล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ แปด ชนิดและสายของสุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและข้อมูลดีๆนะครับผมของสุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ